มาม่าค่ะ
ลอนมาม่า
แม่
ตีนไก่
อู้ตีนเต็มๆเลยอะ
อืม
อร่อยค่ะ
บ้านเย้าแม่แจ๋มสวัสดี
ห้างบนดอยของชาวบ้านนะคะ
ธรรมชาติสวยๆว้าว ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปางไฮนะครับเทพเสด็จเนาะก็จะพากันมากินของอร่อยบนดอยนะครับ
เจ้าอันนี้คือเริ่มต้นร้านแรกเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆท่ามกลางเสียงน้ำไหลเจ้า
ครับ ครับ
เส้นนี้จะมีน้ำไหลตลอดเส้นทางแล้วก็จะมีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะมากเลยเจ้าตอนนี้แวะกินของคาวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
หน้าฝนก็จะชุ่มฉ่ำเขียวขจีเนาะอยากจะพามาเที่ยวบนดอยคาเฟ่บนดอยอาหารอร่อยๆนะ
เจ้า เจ้าอันนี้คือกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อนเนาะแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยพามาร้านนี้นะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่โฮงครัว
ครับ ครับ โอ้โหอยู่ติดกับธรรมชาติแม่น้ำไหลนะครับ
โอ้โห เจ้า
เสียงน้ำแบบสดชื่นเนาะ
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะพี่เบียร์เนาะมันก็จะเริ่มปรับปรุงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาหน้าหนาวนะ
ครับ
บรรยากาศก็จะแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้นะคะฝั่งนู้นจะเป็นที่เดินเล่น นู้นแล้วก็มีลำธาร แบบนี้เลยสถานเรามีที่พักแต่นะพี่เบียร์นี่
ครับ โอ้โห ใครชอบติดธรรมชาติสามารถมาพักกันได้แต่เรามาแวะเที่ยวมากินอาหารนะครับ
เนี่ย
เอาวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญใครนอโอ้โหทรงผมแบบนี้ไม่เคยเห็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครเนี่ย ฮัลโหล อ้าวน้องแพรวา <laughs> ไปทำทรงผมใหม่ นึกยังไงทำทรงนี้เนี่ย
อยากสวยอยากเท่ค่ะ
อยากสวยอยากเท่
ใช่
ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอย่างเจ้า
รอนมาม่าค่ะ
ลอนมาม่า
แม่
โอ้ไปทำร้านไหนเนี่ยไปทำมั่งนี่ไปเนี่ย
แถวบ้านเลยค่ะเนี่ยแหละ
อ๋อแถวบ้าน <laughs> ออกแนวประมาณแบบฮิปปี้ฮิปปี้เนาะ
ค่ะ
โอ้โหเท่เลยนะน้องแพรวาก็อยู่ในช่องเรามานานนานละนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งมาร่วมเป็นสีสันเนาะ
ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ หิวข้าวยังเจ้า
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้ว
ไปเลย
จัดไปครับนี่โอ้โหลอนมาม่านะ <laughs> ครับ สั่งเมนูมากินหรือยัง
สั่งเรียบร้อยแล้ว
ครับก็
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้เลยก๋วยเตี๋ยวไก่มาร่าใช่ไหมวันนี้นะ
กินของคาวเดี๋ยวพาไปกินของหวานบนดอยเจ้า
ครับ ได้เลย
กับบรรยากาศดีๆเลยเนาะบ้านปางไฮ
<laughs> ครับ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่มาร่าโอ้โหดู
หอมมากเลย Beerทริป
ตีนไก่
อู้ตีนเต็มๆเลยอะ
น่าจะล้วนๆแน่นอนครับผมแบบน่าจะได้ที่แล้วแหละนะ
เจ้ากับ
ดูจากสีนะครับ
บรรยากาศแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
ฟินๆกันไปเจ้า
ครับ Lady First กินกันก่อนนะครับโอ้โห ครับ
อร่อย กลมกล่อมมาก
ครับ
ลองกินกันนะคะ
ครับ
น้ำซุปอร่อยมาก ขนาดไม่ได้ปรุงนะ
ครับ อืม
อร่อยค่ะ
ล้ำรีบ
อะไรกินก่อนเลยครับ Beerทริป กินทิปอยู่ ครับ
ตีน ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแต่บรรยากาศมาธรรมดาเจ้าป้าเดี๋ยวเดินทางต่อ
ครับ อ่ะเติมพลังก่อนเดินทางต่อ
ฟัง ฟังเสียงน้ำตกเจ้าแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่ไปตุย
ครับ
อืม ฟินฟิน เท้าไก่ไปเปื่อย
นึกถึงตีนไก่ซุปเปอร์เลยเนาะ
ไม่รู้เลย อร่อยมาก ไปเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปเจ้า
ทางคดเคี้ยวให้สัญญาณแตร ไป นี่เราผ่าน King Kong Smile Zip Line นะครับที่เราเคยเล่น ผาดโผนกันนะ แต่ว่าวันนี้เราผ่านเฉยๆนะครับอ่ะครับตอนนี้เราก็จะทะลุจากจังหวัดเชียงใหม่ไปจังหวัด
ลำปางเจ้าเส้นนี้คือเส้นลัดดอยไปที่จังหวัดลำปางเลยเจ้า
ครับ ครับ
บ้านแม่แจ๋มเนาะอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเจ้า
หากาแฟกินบนดอยเนาะ นี่เขตจังหวัดลำปางนะครับอำเภอเมืองปาน ครับ
มาแอวลำปางกันเจ้า
สภ.แจ้ซ้อน บ้านเย้าแม่แจ๋ม ถึงแล้วอ่ะเลยกันไปก่อน บ้านเย้าผสมนะครับหลาย ชาติพันธุ์นะโอ้มีอาหารตามสั่งด้วยนี่ เปิดไหมเอ่ย โอ้เสียดายมากเลยครับวันนี้ร้านไม่เปิดนะ แต่ไม่เป็นไรเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับนี่ข้างล่างนู้นก็เป็นหมู่บ้านเย้าผสมนะครับ โอ้โหทางผ่าน มีเลี้ยงน้องแพะด้วย สวัสดีจ้า โอ้โห สวัสดีจ้าน้องแพะ อ่ะระวังลวดหนามเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหหลายตัวเลย
เดี๋ยวอยู่ในศาลา
สวัสดีจ้าโอ้น้องเขาแบบชินกับคนบ้างเลยอ่ะนะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว สวัสดีจ้ามาแล้ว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  มาแล้ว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 
เดี๋ยวถ่ายหลังคนหน่อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาแล้ว โอ้น่ารักมากเลย <laughs> สวัสดี วันนี้น่ารักไหม สวัสดีจ้า <laughs> โอ้น่ารักน่ารัก อ่ะวันนี้ <laughs> ครับ
ไม่มีอะไรมาให้กินเลยอ่ะ เนี่ย
เขากินหญ้าหน่อยระวังนะกินไหม สวัสดี อ่ะ โอ้นู่นสีน้ำตาลก็มีนี่
โอ้ เด็ดยาก
สวัสดี อ่ะกินไหมโอ้เขากินด้วย <laughs> เขากินด้วย อ่ะ
กินหญ้า
น้องพวาเราอยู่ในรถอยู่
แต่ว่าเมารถเจ้าโอ้ยพี่ถ่ายรูปหน่อย
ครับ
โอ้
<laughs> กินเร็วมาก <laughs> เอาให้ตัวเล็กด้วยดิ
ได้ไปได้
โอ้โห น่ารักน่าชังมากเลย
แป๊บนึงนะเบียร์นะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
เอามุมสวยๆหน่อยดิ
กิน
มันดึงมันดึง โอ้มากันหมดเลยเจ้าเรามีที่นอนอยู่ใต้ ศาลา ไป
ครับ
เดินทางกันต่อหากาแฟกิน
เสียดายร้านกาแฟร้านแรกไม่เปิดเนาะ
ปกติเราจะแวะที่ร้านกาแฟที่หมู่บ้านเย้าเจ้าจะมี
ครับ
พิซซ่าเนาะเบียร์เนาะกาแฟเดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า
ใช่ ไปไปลุ้นเอาข้างหน้าเนาะเพราะว่าเรามาวันธรรมดานะครับก็เลยร้านเขาจะปิดกันนะส่วนใหญ่เปิดเสาร์อาทิตย์กัน ส่วนใหญ่จะเปิดเสาร์อาทิตย์เนาะอ่ะไม่เป็นไรลุยต่อครับ สาวเมารถมาละ <laughs> เป็นไงไหวไหม
ไหวอยู่ค่ะ
ครับ อ่ะป้อนให้น้องแพ้หน่อยโอ้หัวหัวโพ
เนี่ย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  เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยหัวโพ เดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อ่ะ โอเคครับอ่ะตัวอื่นบ้างตัวอื่นบ้าง นี่น้องแพรวาแนวฮิปปี้ครับเปลี่ยนลุค <laughs>
น่าฮักขนาดเลย
ใช่ให้ตัวเล็กบ้างไหมเนี่ยตัวเล็กอีนู่นนะ
ไงป่ะป่ะป่ะ ตัวเล็กตัวน้อย
ครับ ตัวใหญ่พอก่อนให้ตัวเล็กเออตัวเล็ก
เออป่ะบักกิน
เออตัวเล็กเดินหนีอีกนะไม่เป็นไรอะตัวใหญ่กินไปก่อน
เอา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 
เอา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 เขาเขาชนเขากัน
เอาเอาเอา
ใจเย็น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  <laughs> เออ อ่ะ
มามามา
มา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 แล้ว
มานี่มา
อ่ะไม่เป็นไรให้ตัวใหญ่ก็ได้อะ <laughs> จ่าฝูงจ่าฝูง
ไปเลยไปเลย ไปเลย น่ารักน่าชัง
ครับ
หลังจากเมารถเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ร้านตำบลตะกี้กับปิดเนี่ยบอ
ใช่
ไปกัน
ครับพักยกพักใจกันที่ไร่สุวรรณนะ สาวๆว่าอยากกินกาแฟเย็นๆก็จัดไปครับกับบรรยากาศดีๆในวันนี้ ร่างกายต้องการคาเฟอีนนะครับ
คาเฟอีนที่ไร่สุวรรณเจ้า ที่นี่ก็จะมีแมคคาเดเมียแต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีอยู่หรือเปล่าเนาะกาแฟอร่อยล้ำเจ้าในหมู่บ้าน แม่แจ๋มเลยแม่แจ๋มแจ่ม
มาก
มาก เจ้า
ดีครับร้านเปิดอยู่เนาะ
โอ้ปกันละ แม่ขออนุญาตดูนี่เนอะ
โอ้ดูหน่อยนะครับ
แกแมคคาเดเมียอยู
โอ้กระเทาะเมล็ด
่ โอ้
แมคคาเดเมีย
มาได้จังหวะพอดีเลยวันนี้
ครับโอ้มาจังหวะ ดีมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โห
อันนี้มีกาแฟแมคคาเดเมียอยู่ก่อนแน่
โอ้ มีมีมีจัดไป
จัดจัดจัด
โอ้สวัสดีจ้าน้องเหมียว
เอาอะไรจ้าแพรวา ชื่อเลยเนาะ
เมียวเมียวเมียวนี่แมคคาเดเมีย ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ
เจ้า
มีเครื่องกระเทาะเม็ดนะครับ โอ
โอ้
้ น้องเหมียวก็น่ารักนะชัง
ขายโลเท่าใดค่ะที่นี่
กิโลละพันเจ้า
กิโลละพัน
กิโลละหนึ่งพันนี่ไงเนี่ยโอ้ถุงใหญ่ๆเลย ครับ
ขีดละร้อยเนาะบ่แปลงบ่แปลงส่งออกทั่วประเทศนะเจ้า
ค่ะ
ครับ
นี่สดๆเลยอันนี้อบแล้วไหมคะ
ยังค่ะ
ยังเนาะ
อืม
นี่แบบสดๆเลยกะ ก็เอาไปคั่ว
อันนี้ยังหมายถึงว่าโซเตอร์ก็คือไล่ความชื้นเรียบร้อยแล้วเจ้า
อ๋อไล่ความชื้นกินได้เลยก่อน
กินได้ค่ะแต่มันจะบ่อร่อยเหมือนที่อบแล้ว
อ๋อ
อืม
จ้ะเดี๋ยวพี่จัดเมนู
ครับ
signature เลยกาแฟแมคคาเดเมียเลย
เจ้า เอาเอาร้อนก็เย็นดี
จัดเลย
เอาเย็น
ค่ะ
เอาเย็น
ค่ะ
เจ้า
ครับ
โชคดีมาเจอ
ทานได้เห็นกระท้อเม็ดด้วย
ของขึ้นชื่อที่แม่แจ๋มเลยเนาะ
อ่ะไพวานทำอะไรน่ะ
อันนี้เคยมาค่ะ
อ๋อเคยมาใช่ไหมแล้วก็มากระท้อเม็ด
กระเทาะหรือว่าถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปมาได้ค่
อ๋อถ่ายรูปเฉยๆโอเค
ไปลองไปลองได้เหรอไปลองเนาะ
ะ
เจ้าได้ร้อนได้ค่ะแต่
ครับ
ลองได้ไหมวะ
อันนี้เม็ดมันน้อยมันจะแกะ
อ่ะน้องไพวานลองดูมา
ระวังมือ
แกะยากหน่อยนึงค่ะ
มันม้วนมาแล้ว แกะยากหน่อยเนาะ
เจ้า
มันจะเข้ามือเนาะก็เจ้า
ระวังนะเดี๋ยวเอาของเขาเสียหรือเปล่า
ได้มือวาง
สักเม็ดสองเม็ดพอ
เล็งดีๆเล็งดีๆ
ใช่เล็งดีกลัวกลัวมือ ใจเย็นนะไพวาพี่เป็นห่วงความปลอดภัย
แกะอะไรอะพี่
เอาตรงๆ
<laughs> ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เป็นห่วงมือ
หามุมมาค่ะ
ทำเองนะคะ
อ๋อหามุมเองนะคะ
ครับ
อ๋อเปิ่นอ๋อ มันต้องขึ้นจัน เจ้ามันก็จะนี่ไง
อ่าได้ แน่พอได้ครับ
เอายังบอกไม่ยังมาเตกเลยค่ะ
อ่ายังไม่แตกนะ <laughs> ไม่เป็นไรมือใหม่หัดขับอยู่ ครับ
สองสอง
ได้ไหมไม่สำเร็จ
เอาเอาของเปิ้ลแตกแฮะแล้วค่ะ
อ้าว <laughs> แปลว่า
เอาของเปิ้ลแตก
ครับ
ลองจิ้มอ่ะ
กินได้
อ๋อชิมได้ชิมได้เป็นไงบ้างมันไหม
มันยังไม่ได้อบไล่ไล่ความชื้นมาได้
ก็เหมือน เหมือนถั่วนั่นแหละ
เหมือนถั่ว
แต่อร่อยนะแพงด้วย
อืม ครับ
ก็มันถั่ว ที่มันได้คั่ว <laughs> ที่มันไม่ได้คั่ว
<laughs> ครับ ป่ะรอกาแฟกันนิดนึงครับ
ค่ะ
ฮัลโหล เราต้องถอดรองเท้าอ่ะเนาะ
ทาโร่ทาโร่ฮะ
ทาโร่เมียวเมียวทาโร่จ้า สวกก็ค่ะ
ฮัลโหลเหรอ
ทาโร่มาแล้วเอาเดี๋ยวระวังสวกแต่ระวังเนอะรับการลูกใช่ปะ
ฮัลโหล เออระวังเลยระวังเลยเพว่า
แน่ทาโร่มาแล้วจ้า
ทาโร่ตัวใหญ่มากโอ้โห
น่ะ
โอเค
เป็นตัวเรียกลูกค้า ให้เข้ามาที่ร้านที่ร้านมีอาหารขายก็เจ้า
น้ำโชค
ช่วงนี้หมมีเจ้าหน้าหนาว
โอ้หน้าหนาวมีต้องสั่งออเดอร์เนอะ ที่ภาคมีก็ค่ะ มีที่ภาคมีอาหารนะโทรมาสอบถามทางร้านได้แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเงียบๆหน่อย
ครับ
มาเล่นกระทาโร่เลยนะคะ
จ้า
ทาโร่น่ารัก
เห็นในเพจเปิ้ลลูกค้ามาเยอะมาก นี่ไปไปมาเดินชมวิวฝั่งนี้หน่อย
ไป เอาทาโร่ลงซะ
นี่ กาแฟ อาราบิก้าไร่สุวรรณนะคะ
แต่เกือบแป๊บนึง
นี่พี่หมากมากันมาพี่หมากคิมเบอรี่
ฮัลโหล ตัวใหญ่ขนาดนั้นหลบไปละ
แมคคาเดเมียจ้า อ่ะพะว่าหายแซบเจ้า อยู่ไหนเอ่ย
มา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 
กาแฟ แมคคาเดเมียชิมดัวลำก็อลัมวะ
อ๋อ
อร่อยกับอร่อยอลัม
กาแฟ
ลำก็เจ้า
อืม
เป็นได้ค่ะวะมันมัน
นั่น
หอมหอม ตื่นทีนี้แหละเมารถ
อร่อยค่ะ
นะต้องลองต้องลอง
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะแต่ว่า
แต่กา
แต่งหน้าบะเต้น่ะ
โห <laughs> อย่าอู้อั้น
โอ้ตรงนี้เป็น จุดใหม่นะสมัยพี่มานี่เป็นยังมาแปลงเตื้อ จุดถ่ายรูปบรรยากาศ
สมัยน้องมามันจะเป็นหน้าหนาว
อ่า
แล้วตรงนี้เปิ้ลจะปลูกดอกค่ะ
จ้ะ
น้องจะปลูกดอกงาม ตอนน้องมานะประเดี๋ยวนี้มันหน้าเปิ้ลกำลังปรับปรุงเนาะ
หน้าฝน
มาค่ะ
พาไปชมวิวมุมสูงข้างบนหน่อย
อ่า
นะ เสียดายร้านพิซซ่าแบบเปิดโอ้เดี๋ยวได้กินลาบแทนพิซซ่าแล้วค่ะแพรวะ
<laughs> กินลาบค่ะหมอ เฮานี่มาเปิ้ลก็ลาบก้าแน่นี่
อันเละลูเหรอ
เออลูเอาลูลาบเลือด
ลาบแบบเปิงกินลู่เหเปิงเนาะ
เปิงเปิงจ้ะ
โอ้ แล้วมีกระต๊อบอยู่ข้างล่างค่ะวะนี่
น่ารักเหรอ
อันนี้คือห้างห้างบนดอยของชาวบ้านนะคะเพื่อนเอาไว้พักผ่อน
ไร่สมุนไพรด้วย
ไร่สุวรรณจ้า
อะไรสวน
<laughs> วะ
ไร่ไร่สมุนไพรวะ
อย่าสิ น่าจะเป็นห้องครัวข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปเชไปเดินดูไปขึ้นไปข้างบน มุมสูงอ่ะน้องทาโร่มาแล้ว
ฮัลโหลตามมาค่ะ
ทาโร่
ฮัลโหล
ไปวิวมุมสูง เดี๋ยวพาไปแอลวัด
กำ
พามาแอลคาเฟ่ก่อน
กำแฮวคาไดดีๆนะเจ้า <laughs> เลิศลงไปน่ะ
ว้าว
บรรยากาศ
ว้าว
ดูค่ะ ดูบรรยากาศโอ๊ยปะหันวัดก็ตัวเนอะปี้
แมนเดี๋ยวปาไปใกล้ๆเลยหมู่บ้าน แม่แจ๋มแจ่มมากกับมุมสวยๆกับคนงามเจ้า
แจ่มมาก
ว้าว สามร้อยหกสิบองศา สามร้อยหกสิบองศาด้วยกัน หมุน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 
หมุนตาม อ่ะหมุนตามเร็วก็ก็เข้าใจ
ไปไปกินกาแฟกันเจ้า
ไปแล้วนี่นะ
ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นบ๊วยเจ้าอู้
หน้าหนาวเนาะมันออกเนาะออก
ดอกสีขาวใช่ปะ
งามค่ะ
ต้นใหญ่มากแล้วก็อยู่มุมสูงถ่ายรูปสวยมากนี่
สวยเมื่อกี้เขาขึ้นไปตรงบนไหมอ๋อ
เจ้า
ถ้ามาถ้าดอกมันงามมันจะสวยมากเลยค่ะ
เจ้า นะทาโร่
ฮัลโหลมันตวยมาตลอดเลยนะเดี๋ยวเอาลักปิกบ้านค่ะ
ไป เดิน ไปร้านกาแฟ
อ่ะชิม
มาแล้วโอ้โหกาแฟแอบกินเมื่อกี้ล้ำขนาดเจ้า
ครับ
อร่อยเหมือนเดิม อืม ต้องมาเจ้าวันหยุดนะคะตะเลิกหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาได้ค่ะมากินกาแฟอร่อยอร่อยบนนี้เนาะมาอุดหนุนแมคคาเดเมียตัว เดี๋ยวเราจะขับรถแอลหมู่บ้านนิดนึงเจ้าหากาดซื้อของกินยามเย็นเข้าบ้านดีกว่าเนาะ
ครับ
ไปเจ้าที่นี่แม่แจ๋ม
แจ่มมาก ชาเขียวเข้มข้น
ต่อด้วย ชาเขียว อืม ชาเขียวนี่ล้ำมานี่ต้องกินเจ้ากับกาแฟแมคคาเดเมีย
อ่ะก่อนกลับก็พามาชมวัดแม่แจ๋มนะครับ ดูเด่นเป็นสง่าเลย
ถ้าเป็นหน้าหนาวบรรยากาศจะแบบ
จุดชมวิวแม่แจ๋ม ไป
ถ้ามาแม่แจ่มก็ต้องมาที่นี่ค่ะ
ครับ
นี่งาม เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้แบ่งตรงนี้แต่นะคะ
อ๋อโอ้โอ้สวยสวยไปวะ
บอกเลยว่าสวยค่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนู่นเนาะ ว้าว
สวยมากดู
ครับ
เมื่อกี้เรากินกาแฟปูน
เรากินกาแฟข้างล่างนู่น
อืมปูนเลย
แล้วก็ขับรถขึ้นมาข้างบนนี้ครับมาชม อ่าวิวมุมสูงมุมกว้างตรงนี้นะ ครับ
พอเราออนชอบเราลง
ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะที่แม่แจ๋มลำปางนะครับ
เลาะมาตังตรงกลุ่มนี่ไงเนาะคะ
ครับ
ง่ายกว่า
ไป
กลับบ้านกัน
กลับบ้านดีกว่าเนาะ <laughs> อิ่มเลย
กัดต้องแล้ว <laughs>
ครับ สวัสดีครับเก็บเมี่ยงก็เก็บชาครับเนี่ย
เก็บเมี่ยง
อ๋อเก็บเมี่ยงเนาะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับส่งตังใดนี่
เอาส่งต้องสีสอนเนี่ย
อ๋อ
ซอส
ตังแจซ่อนเนาะ ครับผมครับ ปลูกเมี่ยงแล้วปลูกอย่างครับเนี่ย
กาแฟ
กาแฟตัวเองอ๋อครับ นี่วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะครับผมครับ ป่ะพาไปชมน้ำตกประจำหมู่บ้านนะครับแม่แจ๋มนะ บ้านเย้าโอ้ธรรมชาติสวยๆ
ที่พ่อแม่ไป เจ้า อันจ้า
อ่ะลองแวะมาชมน้ำตกช่วงหน้าฝนเนาะ ดูซิว่า น้ำจะเยอะไหม
เราเคยมาแต่หน้าแล้งเนาะเดี๋ยวคิดเนาะ
โอ้โห สวยไหมเนาะ
อู้ สวยเหมือนเดิม
ว้าว
ต้นไม้จะบังนิดนึง
อืม
ลงไปอยู่ดี ไม่งั้นไม่เห็น ตามมาเจ้าต้นทำทางลงมา
ครับ
น้ำตกธรรมชาติ ติดที่สวยๆ สวย
โอ้ลองลื่น
เดี๋ยว แง้ม
ว้าว โอ้โห สวยเนาะ
แก้ว
สดชื่น
ลงน้ำไปก่อน
ครับ ว้าว
เพื่อ น้ำตกสวยๆเลย
ประจำหมู่บ้านนะครับ
จ้า กลับไปด้วยน้ำตกสวยๆบ้านเย้าเจ้าแม่แจ๋มอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเจ้า
ไปชม น้ำตก ใกล้ๆเจ้า นี่ ว้าว
ตาก็หา
มี